เอ๋พรทิพย์ 1 เดือน รอยแผลทั้งตัว ป๋ออโหสิกรรมถูกด่าแรงขอให้ดับทั้งผัวเมีย ออกมาถ่ายทอดความรู้สึกให้ฟังอีกครั้งสำหรับป๋อณัฐวุฒิ หลังจากที่ภรรยาสาวเอ๋พรทิพย์ต้องเข้ารับการผ่าตัดจากการที่เป็นมะเร็งปอด ซึ่งตอนนี้เป็นระยะเวลา 1 เดือนแล้ว ที่เธอนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแข็งแรงและสดใส โดยป๋อณัฐวุฒินั้นก็ได้เผยภาพของเอ๋พรทิพย์ที่มีร่องรอยแผลเป็นจากการผ่าตัดทั่วทั้งร่างกาย ทั้งยังเขียนแคปชั่นร่ายยาวถึงภรรยาไว้ว่า 1 เดือนแม่เอ๋เก่งมากๆนะ 1 เดือนที่แล้ว พี่ยังจำภาพเอ๋ร้องไห้บนรถตู้ ร้องไห้ทุกคืนหลังเอาลูกนอนแล้ว ความกังวลที่มีลูกยังเล็ก ความกลัวที่จะต้องจบชีวิตจากโรคร้าย ความตกใจที่ไม่คิดว่าโรคร้ายจะมาถึงได้เร็วขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันรุมเราสองคนมาตลอด งงมืดแปดด้านทำอะไรไม่ถูก จากเป็นผู้หญิงที่รักสวยรักงาม ทาครีม 7-8 ตัวที่ผิวทุกวันทุกคืน มาวันนี้บาดแผลเต็มตัว พี่รู้เลยว่าเอ๋ต้องใช้ความกล้าขนาดไหนเพื่อที่จะก้าวข้ามมัน แผลเป็นนี้จะเป็นเรื่องราวที่สอนเราได้ดี ความสุข ความทุกข์ ความเป็นความตายนั้น อยู่ใกล้กันมาก อยู่ที่เราเลือกจะมองสิ่งนั้นยังไง ขอบคุณคุณสวรรค์ที่ให้โอกาสเอ๋อีกครั้งในการที่จะมีชีวิตอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำสาปแช่งมากมายจากผู้ไม่รู้ คนด่าทอจากคนที่เข้าใจผิด คำเสียดสีผู้ที่เกลียดชัง ผู้ที่ไม่ชอบ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เราสองคนขอให้อภัยหมดนะครับ เราไม่โกรธพวกคุณเลย เรารู้สึกแต่เราไม่โกรธ เราไม่เกลียด เราให้อภัยพวกคุณทั้งหมด อโหสิกรรมให้ทั้งหมด เราขอโอกาสแค่เดินต่อไป ใช้ชีวิตต่อไปในรูปแบบของเรา ดูแลลูกอีก2คนให้ดีที่สุดด้วยความสามารถที่เรามี เท่านั้นก็น่าจะพอแล้ว ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ขอให้คุณเอ๋แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ